สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆนาๆและทุกๆท่านฮะ ที่ชอบได้รักในการตกปลาเช่นเดิมครับ ก็พบกับมือเก่าฟิชชิ่งอีกครั้งฮะที่หมายคลองเปรมประชากรนะครับผม ช่วงนี้ก็นาๆทุกท่านที่มาตกที่นี่ก็ เรียกว่าหมายฮอตนะฮะเป็นหมายฮอตอีกหมายหนึ่งปลากำลังเข้าฮะแต่ก็ไม่แน่นอนนะครับผม คลองเปรมกับบ้านผมก็ห่างกันแค่กิโลกว่าเองครับ ก็ไม่มีโอกาสได้มาตกสักเท่าไหร่มีครั้งก่อนมาตกกับประตูชั่วโมงกว่าก็พอดีงานด่วนมาไม่ได้ถ่ายคลิปวันนั้นก็ได้เป็นปลาตะเพียน สี่ห้าตัวไซส์สวยอยู่ผมก็ตกหมายเดิมนะฮะวันนั้นวันนี้ก็ไปทำงานมาอีกครับตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงห้าสิบนาทีฮะลงคันไปได้ประมาณสักสิบนาที ก็หมายที่ผมตกก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยมีน้าน้าตกเท่าไหร่นะฮะแต่ฝั่งขึ้นไปทางอ่า ลงปูนนะเยอะมากฮะก่อนลงปูนเยอะมากแล้วก็ถอยหลังไปทางก่อนธรรมศาสตร์ก็เยอะนะฮะไอ้นี่ช่วงกลางๆนะครับเดี๋ยวจะให้ให้บอกว่าอยู่ช่วงไหนนะฮะเดี๋ยวจะบอกพิกัดใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับ ก็อย่ามาตามลุ้นตามเชียร์ฮะเหมือนเดิมครับเหยื่อที่ใช้เป็นเหยื่อมือเก่าฟิชชิ่งข้างๆผมครับหนึ่งกิโลห้าสิบบาทผสมน้ำที่หมายตกได้เลยมีขายที่ร้านน้าต๋องคลองเปรมนะฮะติดกับบริษัทเวิร์กพอยต์นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาตามลุ้นกันครับลงไปทั้งหมดหกคันครับวันนี้ โอเคครับ พอดีตอนแรกกับผมลงวันนี้นะฮะลงไปได้ประมาณสักสิบนาทีเนี่ย ได้ตะเพียนมาสองตัวครับ มันตียากฮะเนี่ย <laughs> ติดหัวครับ ลืมไปว่าคันมันเป็นคันแปดฟุตนะฮะก็เลยย้ายมาฝั่งนี้ เนี่ยครับมันหลุดประตู <laughs> หลังถือของไป นี่ตรงนี้มันโล่งๆครับ เลยย้ายมาฝั่งนี้สี่คันแล้วฮะ สามคันสี่คันเหลือฝั่งนู้นย้ายมาประตู อ่ามากับมือปั้นเหยื่อเหมือนเดิมประตูครับ ก็ ท่านมุ่งหน้าไปทางนู้นก็ลงปูนนะครับผม ถอยหลังกลับไปทางนี้ก็ธรรมศาสตร์ฮะ ไปทางนี้ธรรมศาสตร์นะครับ ก็ประมาณนี้ฮะหมาย น้ำค่อนข้างจะแห้งแต่น้ำไหลนะฮะวันนี้น้ำไหลครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเจอปลานิลไหมเมื่อกี้ได้ตะเพียนไปสองแต้มนะครับผมเป็นเหยื่อเก่าเหลือนะฮะตะเพียนกินนะครับเหยื่อเปรี้ยวอันนี้ผสมใหม่ไปแล้วฮะ ครับผสมใหม่แล้วฮะ อ่ะประมาณนี้ครับผมสภาพหมายนะฮะ โอเคครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็ ตอนเปิดคลิปก็ไม่ได้เนี่ยผมก็ใช้ ตะขอรีเวทสองเซนนะครับ เฮ้ยตะกร้อรีเวทสองเซนนะฮะตะขอชินุ ศูนย์จุดห้า นี่ครับ ศูนย์จุดห้า นะครับ อันนี้ ไม่ได้ทำไอ้ตะกร้อเนี่ยไปซื้อมาแต่ตะขอกับไอ้นี่ผูกเองนะฮะ จะผูกเป็นสองสองชิ่งล่างก็ได้นะฮะหรือข้างบนก็ได้ชิ่งหนึ่งอย่างนี้ก็ได้ครับ นะครับ ผมจะใช้บนกับล่างนะฮะแล้วก็ ด้านบนก็ใช้เป็นสายหลีด พี อี ผมใช้ พี อี สาม นะฮะ นี่ครับ บางคนก็ ทำเป็นสายหลีดขึ้นมาแล้วก็ใส่ใส่ลูกหมุนนะครับ ใส่เป็นเป็นลูกหมุนที่เกี่ยวได้เอาไอ้ตัวล็อกมาเกี่ยวนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับผม นะครับ ปลาตะเพียนแต้มสามครับ ไม่รู้จะเจอปลานิลหรือเปล่านะฮะปลานิลไม่เข้าเลย มันกินข้าวกับประตูอยู่ ตะเพียนอีกแต้มครับ ตะเพียนอย่างเดียวเลย
มาอีกแล้ว แม่มันก็อยู่ใต้ลูกมันนั่นแหละ แม่มันจะอยู่ใต้นั้น
ปลาไหนจะกล้าเข้าเนี่ย
โอ้
ไม่หลุด ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ มาแล้ว มาแล้วแต้มเลขปลานิลมาแล้วครับ โอ้โหสวยสวยครับ มาแล้วปลานิลตามเจอแล้วครับผม มันอยู่ในถังอ่ะ นี่นี่นี่ถัง ครับผมก็ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงห้าสิบหกนาทีนะฮะ ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงครับเกือบเกือบหนึ่งชั่วโมงก็ ถือว่าเงียบเลยฮะค่อนข้างเงียบก็ได้ปลานิลมาแต้มแรกฮะปลาตะเพียนก็น่าจะสี่ห้าแต้ม ก็เป็นไปได้ว่าที่เช็คเช็คมาน้าๆหลายๆท่านเขาบอกปลากินช่วงเช้านะฮะผมก็ไม่มั่นใจว่าช่วงเช้ากินดีขนาดไหน เขาบอกว่ากินประมาณสักหกโมงเช้าเลยถึงประมาณสักสิบโมงนะกินจัดเลยครับหลังจากนั้นก็ซอฟต์ๆลงเบาๆนะฮะช่วงบ่ายก็ไม่มั่นใจว่าจะเป็นยังไงนะ วันนี้ก็คงน่าจะตกถึงเย็นๆหน่อยนะครับผม ยังไงก็ได้มาแล้วฮะแต่คิดว่าเดี๋ยวจะมาแก้มือไปหมายดังๆหน่อยมันมีหลายๆหมายที่ปลาเข้านะฮะแต่ไม่ใช่ตรงที่ผมตกนะครับ ก็เดี๋ยว วันหน้าโอกาสหน้าน่าจะไปหมายดังๆแล้วก็ ไปช่วงเช้าหน่อยดูว่าจะเป็นยังไงนะครับอ่ะตามลุ้นตามเชียร์กันไปอีกครับผม เทียน ตั้งจะหลับแล้วครับ เงียบมาก ผ้าไปไหนวะ เป็นผ้าทางนั้นแล้ว เทียนน้อย ตะเพียนเล็กครับ ไม่อยู่เลยมั้งเนี่ย
ไม่อยู่แล้วมันหลุดแล้ว
กำลังกินน้ำ ตัวเล็ก
โอ้โห
โอ้ ใส่ปลาส้มครับ วันนี้กะว่า จะเอาสักสิบแต้มนะฮะ ถึงสิบแต้มก็น่าจะพอครับปลาเงียบมากฮะปลาห่างตัวมากวันนี้
ทำปลาส้ม
อากาศเป็นยังไงแปลก ก็วันนี้ก็ถือว่า เงียบมากฮะแต่ก็ใช้เวลาตกไม่นานฮะตอนนี้ก็น่าจะประมาณบ่ายสองโมง สิบห้านาทีหรือยี่สิบนาทีนะครับก็ยัง ผมเริ่มลงคันเป็นจริงมาจังก็ประมาณตั้งเที่ยงนะฮะประมาณเที่ยง ก็ใช้เวลายังไม่ถึงสามชั่วโมงครับ ได้มาน่าจะประมาณเมื่อกี้น่าจะแต้มที่เก้า นินหนึ่งตะเพียนแปดนะฮะ แต่ละวันหมายคงเป็นไม่แน่ไม่นอนนะฮะบางที วันนี้ผมอาจจะลงคลิปปลากินจัดพรุ่งนี้นะนะมาซ้ำอาจจะไม่กินก็ได้อาจจะแห้วก็ได้หรืออาจจะได้น้อยก็ได้มันไม่แน่นอนครับแต่ละวัน เพราะเป็นหมายน้ำไหลปลาล่องไปเรื่อยนะฮะไม่ได้อยู่ที่ไม่ได้เป็นหมายบ่อดินหมายธรรมชาติบางทีบ่อดินเราเราตีอ่อยตีอัด จุดเดิมๆเงี้ยปลามันก็อาจจะเข้ามาลุมกินเหยื่อนะฮะแต่นี่น้ำมันไหลบางทีมันก็ไปเรื่อยๆหากินไปเรื่อยนะครับ โอเคฮะยังมีเวลาเหลือตามลุ้นกันไปเรื่อยครับ เบา ครับผมตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามโมงห้านาทีนะฮะก็ พอแล้วครับผม คือวันนี้ถือว่าเงียบมากฮะ แล้วก็ เดี๋ยวจะให้ดูแต้มฮะรถไฟมาพอดีเดี๋ยวจะให้ดูรถไฟด้วย นี่เป็นรถไฟ มาจากบางซื่อนะครับ ก็คือจะผ่าน มาจากบางซื่อจะผ่านสถานี อ่าย่อๆดอนเมืองรังสิต นะครับเนี่ย มุ่งหน้าไป ลพบุรีก็มีนะฮะ ขบวนสั้นนะฮะขบวนสั้นยาว มีห้าโบกี้ฮะ ก็จะวิ่งกัน ไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะนานๆจะมาสักขบวนหนึ่งนะครับผม ฮะก็ใช้เวลาตกไปสามชั่วโมงมาดูแต้มกันครับผม เอาให้ถึงสิบแต้มไม่ถึงครับ <laughs> ได้เก้าแต้ม เนี่ย อ่า เห็นนะปลานิลแต้มหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สองสี่ห้าเก้าแต้ม นี่ครับ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าแต้ม เดี๋ยวผม เดี๋ยวเอาไปใส่อย่ามันตายอันนี้เอากลับนะฮะ ก็ไม่เป็นไรครับผมตกปลา ก็เหมือนที่เคยบอกฮะแต่ละวันแต่ละหมาย หมายเดียวกันวันวันนี้กินพรุ่งนี้อาจจะไม่กินก็ได้ครับไม่มีอะไรแน่นอนในการตกปลานะฮะคนที่ตกปลาหน้าดินก็จะพอจะทราบอยู่นะครับ บางครั้งอาทิตย์หนึ่งเข้าก็เข้ากันรัวๆเลยหลังจากนั้นก็อาจจะไม่เข้าก็ได้นะฮะ แต่จะมาซ้ำแน่นอนแต่ไม่ใช่หมายนี้นะฮะจะมาแต่เช้าเลยอาจจะมาถึงหมายสักเจ็ดโมงหรือหกโมงเช้านะครับ สักถึงเที่ยงดูว่าช่วงเช้าเขาบอกว่าปลามันจะกินดีกว่านะฮะช่วงหมายคลองเปรมก็วันนี้ก็ ผลงานก็มีประมาณนี้นะฮะก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะฮะเวลาไปออกทริปที่ไหนหรือไปตกปลาที่ไหนจะได้รับชมก่อนใครครับผมโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ เหยื่อหมดเลย เหยื่อ